ครับผมอยู่กับบอสอยู่ครับไม่ต้องกลัวครับ
เราไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้นะคะ ต้องรอเจ้าหน้าที่อย่างเดียว
พี่พงษ์ด้วยอยู่กับบอสแล้วก็น้องซันด้วยนะครับ
นาน โดนอยู่เด้
ห่างจากบ้านบอสประมาณ100 เมตรครับ100 เมตร
แต่ถ้าลมก็มีสิทธิ์
ถ้ามีร่มเนี่ยไปง่ายแล้วถ้ามีร่มเนี่ยไปแล้วถ้าแบบอันเนี้ย
100 เมตร
เพราะว่าตรงนี้มันโล่ง
เป็นที่เก็บฟางครับ
ปล่อยไว้พักนึงอะมันเลอะมัน
มีกล้องไหมดูกล้องครับพี่บอย
ได้ ชาวบ้านเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าเกิดว่าถ้าลมนี่ก็คือใหม่เบิดได้นี่ใหม่เบิดเป็นว่า
ไม่น่ามีกล้อง เนี่ ยลมเริ่มโชยแล้ว
ใช่เพราะว่า
ดี
ถ้าร่มเนี่ยล่ามไปเบิดเพราะว่าร่ม
ใหม่เบิดได้นี่เป็นว่า
เนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังฉีดรอบๆก่อนนะฮะ
มันตี
นี่แต่ห้อยลมมันกับมาทั้งที
ฉี ดไล่ๆมีถนน กั้นนิดเดียวครับถ้าเกิดลมแรงๆก็เนี่ยฮะเดี๋ยว
เป็นถนนไปให้ไปหน้าซื่อๆค่ะ
ใช้ดูนะฮะนี่นะครับแล้วก็
เป็นถนนไปให้ไปหน้า
อันนั้น ที่ไฟสว่างนะบ้านบอด ห้องเก็บ
เป็นโกดัง
โกดังนะครับ
รถหกล้ออะไรก็อยู่นั่นหมดเลยค่ะ กุญแจรถหกล้อเขาอยู่ใส่พง พงกุญแจรถหกล้อจะอยู่ใส่
ที่เรืองนกทาครับที่เรืองนกทา ยโสครับห่างจากบ้านบอสประมาณ100 เมตรครับ เป็นอะไรกันมากไหมไม่ได้เป็นอะไรกันมากตอนนี้ดับเพลิงมาแล้วครับแค่ จุดไฟ ที่ฟางนะครับถ้าเกิดคนไม่เห็นเลยว่าลมกระโชกแรงๆนะตอนนี้ก็ลมก็เริ่มมานะครับ
ตรงนี้มันเป็นสถานที่ที่อยู่แบบมัน
ถ้ากระโชกแรงๆโดด
อยู่โดดเดี่ยวคนเลยไม่เห็นกว่าจะเห็นมันก็ลุก ไปนี่แล้ว
ยังไม่รู้เลย ไม่ครับไม่ใช่บ้านครับเป็นที่ลงเก็บฟางอัดขายครับแต่ข้างบ้านบอยครับ
แต่สันนิษฐานจากชาวบ้านนะคะก็ประมาณว่า คือแถวบ้านมันก็จะมีคนที่เมายา บ้านเฮาก็สิเป็นดมยาดมกาวไปซะนะคะพี่น้องแต่มันก็สิมีแบบว่า มีเกิดการแบบทะเลาะเบาะแว้งกัน ภายในแบบว่าหมู่บ้านหรืออย่างประมาณนั้นสินะคะ
ตอนนี้ดับเพลิงกำลังมาแล้วครับทุกคน
อันนี้คือการสันนิษฐานจากชาวบ้านที่อยู่แถวนี้ละแวกนี้นะคะก็จะมีแบบว่ามีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่
ครับผม
ติดยา นี่แหละประมาณนี้แหละ
มันก็มีเนี่ยสุบานคือว่าล่ะพี่น้อง
ก็มีเนี่ยสุบ้านมี
เรื่องแบบนี้
ซุหม่องอะไรพี่น้องแบบนั้นสิมาที่นี่ก็สิประมาณว่า เมายาหรือเมาเหล้า ก็บ่รู้อันนี้คือเป็นคำสันนิษฐานของชาวบ้านเนาะ เพราะว่าข่อยก็
บ่ให้มันลามไปหาให้หน้า
บ่ได้มา
เนาะ
อยู่บ้านบ่ฮู้จักวัยรุ่นคือสมัยแต่น้อยๆเฮาก็บ่ฮู้จักว่า วัยรุ่นซุมื้อนี้มันเป็นจังไดจังซี่นะ แต่ว่าสันนิษฐานก็คือน่าจะ เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่อาจจะ
ยิ่งฉีดยิ่งขึ้นอ่ะ
ยา สิมึนแน่สินะหรืออาจจะมีปัญหากันอหย่างประมาณนั้นสิล่ะ โอ้โห
ใช่ก็ดูดิยิ่งฉีดยิ่งขึ้นเพราะว่า
บ่ต้องไป โยงอีหยังผู้ใดเด้อพี่น้องแค่ว่า สันนิษฐานจากไทบ้านก็สิประมาณคือจังกลุ่มวัยรุ่นนี่ล่ะวัยรุ่นสิติดยงติดยาอิหยังประมาณนั้นสิ